วันนี้จะพามาตะลุยตลาดสตรีทฟู้ดที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกกันด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะ ไม่ใช่เป็นแค่ตลาดที่นักท่องเที่ยวอยากมานะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันด้วย นั่นก็คือซื่อหลิน Market หรือว่าตลาดกลางคืนซื่อหลินนั่นเองค่ะ แล้วจากที่นี่นะคะ เอ็ม อาร์ ที Station ของไทเปเดินไปอีกแค่ เจ็ดสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ เราก็จะไปถึงที่ตลาดกันแล้วนะคะ ไปค่ะวันนี้เราจะไปตะลุยตลาดกันค่ะ โอ้โห ตั้งแต่ข้ามถนนมานะคะ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเริ่มคึกคักมากๆเลย มีร้านอาหาร มีรถขายอาหารดังๆ อร่อยๆ เยอะมาก แล้วดูสิคะคนต่อคิวกันยาวมากเลย ซึ่งเขาบอกกันนะคะว่าตลาดกลางคืนซื่อหลินเนี่ยมีอยู่สองส่วนด้วยกัน มีทั้งส่วนที่เป็นสตรีทฟู้ดที่เป็นรถเข็นขายอาหารเยอะๆแบบนี้แหละค่ะอยู่ด้านนอก แล้วก็ส่วนที่เป็น food court ด้านใน รวมๆกันแล้วนะคะ พื้นที่เนี่ยใหญ่มากค่ะ ให้ลองจินตนาการดูนะคะว่าใหญ่พอๆกับตลาดรถไฟเลย แต่ว่าทั้งหมดค่ะ ขายเป็นอาหารค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจุดแรกเลยที่เราจะไปเริ่มต้นค่ะ ก็คือในส่วนของ food court หรือว่าอาคารที่มีร้านอาหารอยู่ด้านในค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในโซนอาคารแล้วค่ะ ซึ่งตอนเข้ามาเนี่ยนะคะ ไม่ได้เข้ามาแล้วเจอเลยนะคะ อยู่ใต้ดินค่ะ เขาจะเขียนว่า บี หนึ่ง ค่ะ พอลงมาปุ๊บค่ะ สิ่งแรกที่เจอเลย โอ้โหทั้งคนกินอาหาร ทั้งคนขาย คิดว่าร้านค้าที่ขายอาหารเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยร้านแน่ๆเลยค่ะ มีขายอาหารทะเล เทมปุระ อาหารจานเดียว มีขายก๋วยเตี๋ยว ขายทุกอย่างเลยค่ะที่อยากกินนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเลือกร้านที่คนท้องถิ่นเขามาทานกัน เพื่อจะได้รับประสบการณ์แบบไต้หวันเต็มที่เลย วันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารที่ดังมากในไต้หวันค่ะ ก็จะมีเต้าหู้เหม็นนะคะ อันนี้ต้องทานค่ะ ไข่เจียวหอยนางรมค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเด็ดมาก มาไต้หวันต้องกินให้ได้นะคะ อันนี้ก็กำลังดังมาก ซุปมาล่าเต้าหู้นะคะ เสี่ยวหลงเปาค่ะ หอยตลับผัด แล้วก็มีฟูจิ๋วทอดกรอบ อันนี้นะคะ ไม่สามารถหาทานได้ที่ไหนแล้ว ต้องทานที่นี่เท่านั้นค่ะ
สั่งข้าวไหม
สั่งค่ะ ขึ้นมาจากโซนอาหารด้านล่างแล้วนะคะ ก็มาเจอเป็นโซนขายของในอาคารเดียวกันนั่นแหละค่ะ โอ้โห ถ้าดูนะคะที่เนี่ยเขามีของขายเยอะมาก เท่าที่ดูก็จะมีเสื้อผ้า มีสติ๊กเกอร์นะคะ มีเคสมือถือ มีไฟฉาย มีผลไม้แห้ง มีอาหารแห้งของฝากที่ระลึก ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยเวลาต้องการอะไรก็จะต้องมาที่ตลาดแห่งนี้ เพราะว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ซื้อจริงๆ
ลองครับดึง ได้แล้ว โอ้โห Thank you.
ปลาไม่ได้เรื่องเลย ไม่โดนอะไรเลย จนเขาสงสาร เอาปลาเค็มมาให้กินแทน ตอนนี้เราก็ออกมาจากโซนร้านอาหารที่อยู่ในอาคารกันแล้วนะคะ มาถึงตรงจุดที่ใครที่เคยดูตามนิตยสารโซเชียลมีเดียตามทีวีเกี่ยวกับตลาดซื่อหลินเนี่ยจะคุ้นเคยมากๆก็คือโซนบริเวณนี้เลยค่ะ street food หรือว่าจะเป็นโซนรถเข็นทั้งหมดตรงนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันมีร้านอยู่เยอะมากเป็นร้อยๆร้านเลยคุณผู้ชมแล้วแต่ละร้านนะคะก็ขึ้นชื่อมากบางร้านเนี่ยก็เป็นร้านเก่าแก่อยู่มาเป็นร้อยปี บางร้านก็เป็นร้านใหม่นะคะ ที่ขึ้นชื่อมากอย่างร้านนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ไก่ย่าง hot star ที่เอ็มโพเรียมเราเนี่ยก็มีขายเหมือนกัน และดูคนต่อคิวสิคะ ต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมกูก็คิดว่าจะมากินไก่ย่าง hot star เหมือนกันค่ะ แต่ดูคิวแล้ว ไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องมาหาร้านที่มีของดีในตลาดซื่อหลินที่สามารถทานได้เลยก่อนละกันค่ะ โอ้ยนี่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 อันนี้ด้วยค่ะ
เขียดตะป้าบ
ไม่ใช่ อันเนี้ยเป็นเครื่องดื่มที่เขาบอกว่ามันดีมากๆ ถ้ามาตลาดซื่อหลินต้องกิน ภาษาไทยเขาเรียกว่าเอ่อเครื่องดื่มวุ้นไข่กบค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีกบหรือเปล่า เพราะมันเขียน frog eggs นะคะ ไข่กบ
Number one, bubble jelly mix.
ฉันกินอะไรฉันรู้ไหมฉันไม่รู้เลย
อ๋อเป็นเยล ลี่
Lemon juice, okay.
Yes, lemon juice. นี่แหละสิไข่กบ
อันเนี้ย
Why is it called frog's eggs?
No, bubble.
Bubble.
Not not frog's eggs.
Yeah, yeah.
So so why do you call it frog's eggs?
<laughs> It look like
Oh.
One.
Yes. อ่าอ๋ออ๋อ อืม Thank you.
Thank you.
โอ้เขามีวิธีการจ่ายตังค์อย่างนี้เลยค่ะ เป็นความซื่อสัตย์ของคนไต้หวันจริงๆ
วาง เอาวาง
จ่ายเสร็จปุ๊บ อ่ะ วางหยิบต่อ เพิ่งเคยเห็น ถ้าเป็นที่อื่นป่านนี้ ถ้าเป็นแอฟริกาใต้ป่านนี้ <laughs> โกย หมด ก็โอเคนะคะ เหมือนชามะนาว ใส่ตัวเยลลี่อะค่ะ อืม เป็นน้ำมะระสีขาวอันนี้เลย อร่อยสดชื่นมากๆ อร่อยจริงๆ สุดยอด เมนูนี้ต้องลองประทับใจมาก
เขียว เขียวปั้นเร็ว
นี่เขายังหัวเราะแกเลยอ่ะ เขาไม่อยากกินคนเดียว แค่ไปถึงตรงนั้นก็ได้ หลังจากที่พาไปเดินในโซนของ street food ไปชิมอาหารมาแล้ว พาไปเที่ยวตลาดซื่อหลินที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีมาแล้วนะคะ ตรงนี้เลยค่ะทุกคน เป็นโซนที่เพิ่งเปิดมาใหม่ แล้วก็จะมีของขายที่ไม่เหมือนกับที่อื่นเลยนะคะ ถ้าลองมองดูเนี่ยเราจะเห็นว่าของที่ขายก็จะเป็นของวัยรุ่นฮิปสเตอร์กระจุกกระจิกน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ แล้วก็คนขายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับในตลาดที่เราไปมาค่ะ สังเกตดูก็จะเป็นน้องๆ หนูๆ นักศึกษาจะเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะ และก็จะมีเพื่อนๆนี่แหละค่ะมาอุดหนุนกันค่ะ ก็หวังว่าวันนี้นะคะ พาเดินเที่ยวตลาดกลางคืนที่ดังที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในไต้หวันแล้วนะคะ ใครที่อยากมาเนี่ยก็ลองมากันได้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เอามาล่ะ